นะผู้ร้องคือกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหนึ่งพันตำรวจตรีอาชนะอา ชัยชโย หมายถึงผู้กำกับการสองกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะด้วยนายสุรเกียรตินามทองใช่แล้วปะ
ใช่ใช่
อ่าร่วมกันฉ้อโกงนะ ประชาชนโดยการแสดงตนเป็นคนอื่นร่วมกันเป็นอ้างยี่ร่วมกันเป็นซ่องโจรร่วมกันมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติร่วมกันโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบข้อมูลคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหาย แก่ประชาชนและร่วมกันฟอกเงินเนาะก็มีหลักฐานตามสมควรว่าได้หรือน่าจะกระทำความผิดอาญาที่มีอัตราโทษจำคุกสูงเกินสามปี ได้หรือน่าจะทำความผิดอาญาหรือมีเหตุเชื่อว่าจะหลบหนีหรือจะยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานเนาะ สุดเกียรตินำทองรหัสประจำตัวหนึ่งหนึ่งศูนย์สามเจ็ดศูนย์หนึ่งสี่สี่หนึ่งแปดสี่สี่เนาะตรงกับบัตรอ่าโอเค ป่ะเรียบร้อย